รับรองละสิละสิและก็ไม่นิดไม่หน่อยละเรื่องดีละมีน้อยละจริงนั่น หรือว่าพี่ชายจะหมายลองดู
ว้าวเฮ้ยโอ้
ไอ้เรื่องเจ้าชู้ละพี่ชาย โอ้ยน้องคนนี้ไม่มีที่ไหนไอ้
แหมไอ้นั่นร้องมาได้อาศัยลำก็ยังดี เนี่ยเจี๊ยบมึงมีพี่เจี๊ยบเนี่ยแกมีเหมือนพี่เอกเขาไหมเนี่ยเขาไม่ต้องย้ายไปเล่ร่อนไหนเลยเขาอยู่แม่กลองมาสี่ห้าปีแล้วมึงนี่ย้ายทุกปีเลยอ่ะ มึงมีแบบนี้มั้งนะพี่ไปจะไปจะไปไม่มีอะไรเลยมึงก็ดีแต่สไลด์อย่างเดียวเลยอ่ะ เนี่ยมีแบบนี้บ้างนี่จะได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งบ้างเนี่ย
ถามไปถามคนที่เขาอยู่ดูเลยนะ
ว่า
ว่าเขาอยากให้มันอยู่ไหม
แล้วตกลงเขาให้อยู่หรือมันหน้าด้านอยู่เนี่ย
รับรองไม่เลวไม่ไหลละดื้อรั้น อ่ะว่าลูกชายพ่อและช่วยก่อช่วยเกณฑ์วันนี้
เว้ยว้าย
ก็เห็นละปัญหา
ว้าย
อย่าปล่อยเขาไว้และว่าอย่าให้เขาว่าละช่วยพ่อเถิดหนาละลูกนั่น
แม่สาวๆแม่กองนั้นก็มีเยอะๆเที่ยวกันจนเบิกมากลาย
เฮ้ย
เล่นลิเกแล้ว
อาหารก็มี
มาเล่นลิเก
ทำได้ไหมแบบเนี้ยทำได้ไหม
ใช่กินมากมาย
มาเล่นลิเกแล้วเถอะ
กินและใช้ได้
ทำได้ไหม เอาเลย
ที่ท่าน
เอาทำได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่กล้าลงมาโอ้ยไม่กล้าดูสิกลัวเสียตำหนิละแน่วแน่
เอาสักหน่อยสิ นิดเดียว นิดเดียว
กลัวจะเสียฟอร์มไปโอ้ยคงจะไม่ใจแฟนเห็นทีพี่แพ้ละแปรผัน
นี่ไปกับเขาด้วยเอานิดเดียว นิดเดียวอ่ะ
มึงจับ
เอาละโว้ยเจี๊ยบกูมาแล้ว
ลิเกก็แบบนี้ ว่าแต่พี่แล้วมึงด่าแต่พี่ว่าอย่างโน้นว่าอย่างนี้แล้วว่าอย่างนั้น
โอ้โหเหมือนที่สอนนางเอกเลย
หัวใจเออกูเจ็บหัวใจมึงว่ากูได้แต่ว่ากูดี โอ้โห ถึงว่าเดือดร้อนแล้วก็อย่ามาผ่อนเพื่อพี่
แดกเนื้อไปแล้ว หายลิ้นมีลิ้นเดียวไม่รู้พันกับลิ้นอะไรแล้ว
ลุง ลุงทำอะไรอะลุง
โอ้เรียกลุง ชิบหายนี่เดี๋ยวค่าตัวบกพร่องอะมึงเรียกลุงเนี่ย
เตะปากแตกเลย
กระทบกระเทือนถึงกระเป๋ากูด้วยนะเนี่ย
จะอยู่กันเป็นครอบครัวเลย
พี่และหนีแล้วไปไหนนั่น
ว่าอย่าไปกลัวหรอกพ่อจ๋าผู้หญิงมากหน้าทั่ว
ไอ้นี่ก็ไม่ลงสักที
มันยังไม่เจอบันได
ถิ่น หวานหวานนุ่มนุ่มอร่อย
เออ
โอ้
ลิ้นมีกันทั่วถิ่นทั้งนั้น
จริงด้วย
จะพาพ่อทิมไปจนทั่ว
ระวังหน้าหัวจะบาด เป็นห่วง
สู้ครับ สู้
เอาแล้ว
โอ้โห
โคตรแมนเลยให้ผู้หญิงสู้สุดยอดเลยเอ โอ้พี่เอนี่สุดยอดเลยว่ะ
อธิลานกำหนด
สู้เอง
จันทาวดี
สู้ตาย
ฉันไม่นึกฉันไม่คิดมาก่อนเลยว่า ว่าเธอทั้งสองคน จะรวมหัวกันเพื่อกำจัดฉัน ให้พ้นหนทางแห่งรักของเธอทำไมเหรอ เพราะแม่แผ่นดินเดียว มันแสบสุขสวาปามกันไม่พอหรือยังไง คิดจะเอาอังวะมาเป็นเรือนหอเป็นวิมานสวรรค์ เอาสิ ถ้าหากว่า ชีวิตของขัตติยราชเมขินยังอยู่ ยังไหว
พูดอะไรอะพ่อ
นะ
ไอ้เมคินมันพูดอะไรพ่อ เบสกับมันไม่เข้าใจเลย
ทำไมลูก
โอ้ลิเกของเตย
ลูกเข้าใจแล้วพ่อจะเข้าใจไหมเหรอ
ตีนซะด้วย
ทีมทางโลกผ่าน
เออไอ้เย็ดแม่
เฮ้ย โอ้เขาบอกว่าโถเด็ดแน่เด็ดแน่
โอ้โห
เขาบอก
เขามีนางสู้เขาเจ้าค่ะ
เขาบอกเด็ดแน่